อาณาจักรน้องเพลง ลูกสาวเอ๋ ชนสวัสดิ์อาณาจักรน้องเพลง ลูกสาวเอ๋ สร้างไว้ให้ตระกูล ครองกว่าหมื่นล้าน อาณาจักรน้องเพลงลูกสาวเอ๋ ชนสวัสดิ์หลังพ่อสร้างให้ตระกูลครองกว่าหมื่นล้าน เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักเอ๋ ชนสวัสดิ์อัศวเหม ที่เป็นบุตรของวัฒนาอัศวเหม ซึ่งแม้จะเป็นคนการเมือง แต่เจ้าตัวก็ถือว่าการสร้างวงการให้กับแวดวงบันเทิง ไม่น้อยเริ่มตั้งแต่การสร้างความฮือฮาด้วยการแต่งงานกับตูนันทิดาแก้วบัวสาย นักร้องหญิงที่กำลังโด่งดังมากๆ ในยุคนั้นก่อนจะมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนคือน้องเพลง ชนธิดาอัศวเหม หลังมีข่าวลือถึงการเลิกรากับด้านนักร้องดังผู้เป็นภรรยา นักการเมืองคนดังก็มีข่าวซุบซิบถึงความสัมพันธ์กับสาวๆในวงการหลายคน ไล่ไปตั้งแต่ใหม่เจริญปุระ ลูกเกดเมทินี กิ่งพยม เอชนรดา เมฆราตรีรวมไปถึง โยสวดี หัสดีวิจิตรซึ่งในรายหลังนั้นเป็นเจ้าตัวออกมายอมรับถึงความสัมพันธ์ แต่สุดท้ายก็เลิกรากันไปในปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก เอชนสวัสดิ์สร้างความฮือฮาด้วยการประกาศคบหาพร้อมแต่งงานกับนักแสดงหญิงเจนนี่เทียนโพสุวรรณกลายเป็นข่าวใหญ่โต และได้มีการโชว์ทะเบียนสมรส พร้อมกับเจ้าตัวก็ได้ถือโอกาสนี้แจ้งว่าที่ผ่านมานั้น ตนเองไม่เคยได้จดทะเบียนสมรสกับภรรยา นักร้องคนดังแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม หวานกันได้ไม่นาน ในปีต่อมาทั้งสองก็ได้เซ็นใบหย่าจบความสัมพันธ์กันไปแบบไม่ดีนักจากนั้นก็ดูเหมือนว่าเจ้าตัวก็ไม่ค่อยจะมีข่าวในลักษณะนี้อีก ตอนที่ช่วงหลังๆมานั้น ทางด้านนักการเมืองคนดังจะกลับมาเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้ง กับภรรยาและลูกสาว จนเจ้าตัวจากไป ครอบครัวตระกูลอัศวเหมมีบริษัทดำเนินการทั้งสิ้น ยี่สิบสอง บริษัท มีทุนจดทะเบียน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดจุดห้า ล้านบาท ทรัพย์สินรวม หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบเจ็ด ล้าน แปดแสนหกหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท ประมาณหมื่นล้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอสังหาริมทรัพย์ ด้านธุรกิจการเกษตร หรือแม้กระทั่งด้านน้ำมัน และไม่นานมานี้ อนุทินเปิด ห้า อันดับแรกผู้สมัครสส ปาร์ตี้ลิสต์ภูมิใจไทย ศักดิ์สยามเบอร์สอง ขณะที่น้องเพลงเบอร์ห้า ชี้ในฐานะลูกสาว เรื่องหัวใจตอนนี้สาวเพลงชนธิดา ก็กำลังคบหาดูใจกับหนุ่ม เสรณีลูกชายคนเล็กของอนุทิน ชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยหนุ่มเป๊กเสรณีก็โปรไฟล์ดี มีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอกเช่นกัน โดยปัจจุบันสาวเพลงชนธิดาได้นั่งเก้าอี้ในตำแหน่งเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ ช่วยคุณแม่ตูนันทิดาทำงานนั่นเอง